สวัสดีน้องทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมนะครับ MickTH ครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Rock fruit นะครับผมว้าวเป็นการอัปเดตไม่เสียอัปเดตไม่ใช่ไม่ใช่อัปเดตเป็นการเปิดแมพใหม่เลยดีกว่า คือมันพัฒนาเยอะมาก พัฒนานะดูนี่ ดูดู อัปเดตใหม่ทั้งหมดที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นไม่กี่วันเองนะฮะเป็นของเซิร์ฟแอดมินของ คุณ โคโดโด พี พี เอส นะถ้าอ่านชื่อผิดขอไปด้วยแต่แปะชื่อให้เรียนเห็นอยู่ ติดตามเขาได้นะครับผมเป็นหวัดตอนนี้ผมเป็นหวัดก็เลยมาฝืนอัดเฉยๆวันนี้เรามาครับผมแล้ววันนี้เรามาจะมารีวิวแมพนะครับผมก็ คือช่องอื่นเขาก็รีวิวไปเยอะแหละแต่ผมเพิ่งมารีวิวเพราะว่าเป็นหวัดตอนนี้ยังเป็นหวัดอยู่ มาเสียเวลากันเพื่อการเสียเวลามาดูก่อนคืออย่างแรกนะฮะผมเราจะมาเกิดตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้หมัดเราเนี่ยบอกเลยว่าหมัดเริ่มต้นนี่เรากากมาก คือแทบจะชกอะไรไม่เข้าเลยนะฮะ นะผมวิธีเล่นแรกๆนะก็ให้ทุกคนนะมาเก็บมาฆ่านะครับพวกมอนนี้นะครับผม ให้ได้เงินสักสามพันนะครับผมอ่าเงินสักสามพันแล้วก็ไปไหนครับคุณเองก็ด้านหน้านะครับเกาะดั้งเดิมที่เราเคยเห็นอยู่เราพุ่งไปกันเลยโดยการพุ่งแบบเหมือนการใช้ผลได้เออ นี่เราสามารถมาสุ่มผลได้อยู่อยู่นี่ได้นะผมราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทถูกกว่าเดิมด้วยนะฮะมีโอกาสผลผลที่ผมใช้นะคือผลดาร์กนะ อันนี้ได้ผลทรายไม่เอาไม่อยากใช้ใช้ผลได้ดีกว่าผลได้ผลได้นี่เป็นผลที่ฟาร์มดีๆโคตรดีๆตั้งแต่ patch เก่าของเซิร์ฟเก่า patch เก่ามันเลยนะเออมาถึงปัจจุบันก็ยังดีอยู่แต่ทำไมหน้าจอผมมืดเป็นหนึ่งนะกลับมาสว่างแล้ว <coughs> นะครับผมน่าก็จากนี้เราถ้าเราได้ผล dark นะฮะก็ให้มาทุกคนนะ ทุกคนก็รู้ว่าจะทำไง ก็มุดมาข้างใต้แล้วก็ อืมก็ถ้าแซดแล้วก็โดดไปเลยก็จะได้รีวิวอย่างมหาศาลแนะนำให้ไปทำเกาะดำนู่นนะนะ มาในไหนก็ได้ยินเขาว่าอัปเดตมาด้วยนะฮะก็จะมีหอคาตาคุรินะครับผมแล้วก็ โยรุจิ๋วนะฮะตอนนี้นะครับผมปัญหาที่คนจะทำโยรุจิ๋วนี่ในเซิร์ฟวียากขึ้นเพราะว่า ผมมีเงินอยู่แปดสิบล้านกว่าบาทคือวิธีทำอ่ะมันง่ายมากครับผมเดี๋ยวเราบอกวิธีทำทำโยรุจิ๋วด้วยเลยถึงผมจะไม่ได้ก็ช่างเถอะ ไปคือวิธีทำนะผมให้ทุกคนมาเกาะนี่นี่ครับเราจะมี orb orb น้ำเงินนะฮะหรือว่า orb orb blue กับ orb red นะครับผมอ่าปัญหาที่อะไรอะ orb blue orb blue คืออะไรไหมคุณดูนี่นะ ตอนผมกระโดดลงไปอ่ะ ปุ๊บแล้วมันกระจายไป มันตายปั๊บใช่ปะ มันไม่เกิด ใช่มันไม่เกิด ใช่มันตายแต่มันไม่เกิด yes แต่ orb red อ่ะคือยังใช้ได้ปกติคือมันตายก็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 จะได้เงินอยู่ดีไหมมันก็จะเกิดให้ เห็นไหมแต่ orb blue ไม่เกิดไงนี่ปัญหาของมันเว้ยเอออย่างแรกเราต้องเตรียมคือ orb blue และ orb red นะแล้วก็ไปเกาะที่บาร์กี้นะฮะไม่ใช่เกาะบาร์กี้ดิเกาะสามฤดูใช่ใช่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นผมก็จำสับสนนิดนึงก็ขอไปด้วยนะครับน้องๆเฮ้พอเรามาถึงแล้วนะผมให้เราตรงประภาคานะครับผมที่เกาะอะไรไม่รู้นะประภาคาให้เราเดินไป ขึ้นไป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 นี่เราเจอมีฮอกส์ มีฮอก เอ้ย นะครับผมนะนี่คือโยรุจิ๋วนะฮะโยทูโยรุจิ๋วใช่ ใช้เงินนะครับแปดสิบล้านนะฮะแล้วก็ใช้ orb red orb blue นะฮะแต่ตอนนี้คือมันจะเป็นทางที่ orb blue ของผมก็เลยใช้ไม่ได้ใช่กูไม่มีเงินใช่ ไปต่อดีกว่า อย่างแรกนะฮะในที่สองก็คือหอกตะกรินะครับใช่แล้วผมไม่มีเงินพอตั้งสองร้อยล้านผมมีแค่แปดสิบสามล้านเองผมเพิ่งเข้ามาเล่นไม่ได้ไม่กี่ประมาณ ชั่วโมงเอง ใช่คุณแดกข้าวอยู่ นะครับ มาวิธีทำหอกตะกริให้ผมให้ทุกคนมาเกาะนี่เป็นเกาะใหม่นะครับผมถ้าถามว่าเกาะใหม่กับเกาะเนี่ยนะใครอะไรได้เงินเกาะนั้นจะได้เงินมากกว่าเกาะใหม่นะบอกตรงๆนะครับนี่เลยวิธีทำนะครับที่เราต้องเตรียมคือมีอยู่สามอย่างแค่นั้นแหละสามอย่างง่ายๆ คือเราต้องเตรียมโดนัทนี่เราจะได้โอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์จากตัวพวกมอนนี้นะครับวิธีเอานะฮะใช่ฮะ ไปใต้แล้วก็ ดูดมันเข้ามา แค่นั้นแหละ ใช่แค่นั้นแหละ โอ้ว้าว นั่นแหละพอได้นะฮะโดนัทแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะฮะนี่ นี่ตามนี้นะโดนัทจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ผมไม่ได้มีให้ตอนนั้นผมมีเงินน้อยก็เลยไม่ได้ แต่ต่อไปแล้วจะต้องหาคือ Angry Bird นะฮะทุกคนก็จะรู้เพราะว่ามันมีคนอื่นรีวิวไปก่อนผมแล้วนะผมเพิ่งมารีวิวเองพวกคุณจะเอาอะไรกับผมมากกะ เออมานี่เราต้องมาฆ่า Angry Bird นะครับผมวิธีฆ่าฆ่าพวกมอนนะฮะที่มีดอก Angry Bird Angry Bird drop สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมวิธีฆ่ามอนนะฮะใช่ฮะ ยู แซด มันจะผลัก ปังให้แล้วมันรอแล้วเราก็ดูดมันล่อมาเรื่อยๆระวังมันตีด้วยนะครับน้องๆคือใครเลือดน้อยๆอ่ะคือใครให้อยู่มาก็ดูดมันลงไป แค่นั้นแหละจบ พี่ครับพี่อย่าพี่อย่า nerf นะอย่า nerf นะอย่า nerf นะอันนี้สำคัญมากคนนี้ โอเคพอได้ของสองอย่างแล้วให้เราไปเกาะบาร์กี้ตรงนู้นนู้นนู้นเดี๋ยวเราว่าไปกันเลยดีกว่าไป พอเรามาถึงเกาะบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนมาด้านหลังของบาร์กี้ผมจะเล่นชายคนหนึ่งที่อยู่ตรงเดินเสาธงอยู่เขาก็คือ คาตากุริที่ไม่มีหน้าเดี๋ยวใส่หน้าไปก่อน นี่แหละครับ นะคือเราที่เราต้องเตรียมอ่ะหอกคาตากุริมีมีอยู่สองมีอยู่สามอย่างคือเงินสองร้อยล้านซึ่งเยอะมากส่วนผมยังไม่มีเงินมีแค่แปดสิบล้าน ใช่ เราก็ต้องต้องเตรียมโดนัทที่ผมขึ้นภาพไปดูแล้วก็ตรงต้องเตรียม Angry Bird ด้วย ใช่ Angry Bird ด้วย ขุดปุ๊บตายนะครับผมก็จะได้ของกระทักรีมาแต่ตอนนี้คือผมไม่มีอะไรเลย นะคือแมพใหม่อย่างข้อดีคือ ไม่แหลกคือมัน smooth ขึ้นมันน่าเล่นขึ้นนะครับผมจากแอดมินคนใหม่ก็ขอบคุณมากที่เปิดทิ้งไว้นะ นะ อย่าอย่า nerf คุณคุณอย่า nerf ผลความมืดนะผมขอร้องเถอะ ครับผมนี่คือมันแบบ มันน่าเล่นขึ้นมันมีอะไรต่างๆขึ้นผมยังไม่เดี๋ยวเราจะมาสอนฟาร์มในทีหลังนะครับน้องเอ้ยอะไร ไม่เป็นไรมากนะฮะจุดสุ่มผลก็บอกไปแล้วจุดซื้อดาบเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังกันแล้วเรามีมาเท่านี้เพราะมันใช้เวลานานกันไปแล้วนะครับ ก็บอกวิธีแล้วบอกวิธีต่างๆแล้วเราก็ ผมจะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วเอ้ยเสียงอะไรวะนะครับผมเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วถ้าร่างกายดีขึ้นก็จะทำคลิปถี่ขึ้นนะครับเพราะว่า ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับน้องๆรีบนะฮะก่อนสิ้นปีขอให้ ห้าพัน ซับในเร็วช่วยกันติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บายจ้าสอบถามแล้วก็สอบถามมาได้เด้อ